เทศบาลประกอบไปด้วยฝ่ายนิติบัญญัติและก็ฝ่ายบริหารค่ะ นายกเทศมนตรีมีหน้าที่ดังนี้ค่ะ 1. คือกำหนดนโยบายและ บริหารราชการแผ่นดินค่ะ 2. สั่งอนุญาตและอนุมัติเกี่ยวกับราชการแผ่นดินของเทศบาลค่ะ 3. นะคะ คือกับ นายกเทศมนตรีจะต้องปฏิบัติ ตามกฎหมาย และจะต้องทำหน้าที่ตามเทศบัญญัติค่ะ
อำนาจหน้าที่ของรองนายกรัฐมนตรีมีดังนี้ค่ะ ปฏิบัติตามราชการที่นายกรัฐมนตรีมอบหมาย รักษาราชการแทนนายกเมื่อนายกไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ มอบอำนาจจากนายกในกรณีที่กฎหมายไม่ได้กำหนดไว้
เลขานุการ นายกเทศมนตรีมีดังนี้ หน้าที่สนับสนุนและอำนวยความสะดวกให้แก่นายกเทศมนตรี ในด้านการนัดหมาย การประสานงานและงานเอกสารต่างๆ แต่ไม่สามารถ ที่จะ รับราชการแทนนายกเทศมนตรีได้ ส่วนผู้ที่สามารถรักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีได้ก็จะมีรองนายกและปลัดเทศบาลค่ะ
ฝ่ายนิติบัญญัติสภาเทศบาลมีดังนี้ค่ะ ความเห็นชอบแผนพัฒนาเทศบาล พิจารณาและอนุมัติ ร่างข้อบัญญัติและงบประมาณ ควบคุมปฏิบัติงานของนายกเทศมนตรีให้เป็นไปตามกฎหมายที่กำหนดค่ะ
ประธานสภาเทศบาลนะคะ มีอำนาจและหน้าที่ดังนี้ค่ะ ดูแลความเรียบร้อยกิจการภายในของสภาเทศบาล เป็นประธานสภาในการประชุมของสภาเทศบาล เป็นผู้แทนของสภาเทศบาลในการติดต่อกิจการภายนอกของสภาเทศบาล
เลขานุการสภาเทศบาลมีหน้าที่ดังนี้ค่ะ
รับผิดชอบงานธุรการและจัดการประชุมของสภาเทศบาล มีการแจ้งนัดการประชุมตามคำสั่งของประธานสภาเทศบาล ชี้แจงกฎหมายระเบียบข้อบังคับและแนวทางการปฏิบัติที่เกี่ยวกับที่ประชุม จัดทำระเบียบเอกสารของสภาเทศบาลค่ะ
ปลัดเทศบาลมีหน้าที่ดังนี้ เป็นผู้ ควบคุมดูแลบัญชาของพนักงานเทศบาลหรือลูกจ้างของเทศบาล และยังมีหน้าที่ดูแลควบคุมพนักงานประจำและยังมีหน้าที่ อื่นตามที่กฎหมายกำหนด หรือตามที่นายกเทศมนตรีมอบหมายเอาไว้
สำนักงานปลัดเทศบาลมีหน้าที่ดังนี้ ข้อ 1 ดูแลงานดำเนินงานด้านธุรการ 2. สนับสนุนพัฒนาชุมชนส่งเสริมวัฒนธรรม 3. จัดทำทะเบียนบ้าน ออกบัตรประชาชนและงานเกี่ยวกับสัญชาติ